ครับสวัสดีครับวันนี้มารีวิวการล้างปืน GLOCK สิบเก้านะครับ mariner โดยพี่สุธรรมเหมือนเดิมนะครับเป็นหัวหน้าของเราทีมงาน นักกีฬายิงปืนของจังหวัดศรีสะเกษ มือหนึ่งนะครับมือหนึ่ง
ถึงมือค่าสูบยาอยู่ มันไปหมดแล้วตัวนี้เหรอ เรียบกับมันพอเรียบเหรอ
ต้องถอดออกก่อนนะ
โอ้ย
ถอดล้างออกทีละชิ้นละชิ้นนะ
เรียบไปตัดเลย
ค่อยๆทำนะ
เรียบหมดเลย
แดดนะ ค่อยๆถอดสลักออกก่อนนะครับตอนแรก เขาเรียกอะไรครับข้างบนถอดอะไรออก
สไลด์สไลด์
โอ้สไลด์ ว่าสปริงมันแข็งนิดนึงว่าปืนใหม่ตัวนี้ยังไม่เคยล้างเลยนะครับนี่ถอดซิงเปิดซิงล้างเลย มันจะอาจจะแข็งนิดนึง อะไรครับเดี๋ยวก็ออกครับ
อย่าไปเอาเลยตัวนี้ตัดติดไปเลย
จะที่ลวงใส่หมองมันออกเลยก็ได้
มันลงพร้อมกันนะ กันลงพร้อมกันปุ๊บมันออกเลยจริง
อ่าออกแล้วนะครับแบ่งเป็นสองชิ้นส่วนนะครับตัวนี้ นี่ทำไงต่อครับพี่สุธรรมเนี่ย
เอ่อปลดไอ้ไอ้สปริง recoil ครับ คือสปริงรุ่นจะเป็นรุ่นเกลียวแบน
ครับ
แล้วก็ปลดลำกล้อง
จ้ะ
อุปกรณ์ที่จะต้องล้างโดยพื้นฐานก็มี สี่ชิ้นนี้นะครับห้ากับ magazine ที่เราถอดไว้ก่อนแล้ว แล้วก็ ฉีดด้วยน้ำมันทรีบอล นะครับทำเพื่อจะให้ สลายคราบ เขม่า ที่เมื่อวานไปจัดมาร้อยกว่านัด
ประมาณร้อยสิบนะครับกระบอกนี้เมื่อวานจัดมา
แล้วปล่อยไว้สักพักหนึ่งนะครับให้น้ำมันได้ทำงานนิดหนึ่งแล้วก็จะทำการเช็ดล้างเพื่อกำจัดคราบเขม่า
โอ้ ลงน้ำมัน
เรามาคิด
จัดเลยครับต่อเลยนะครับ
ต่อเลยเราจะใช้แป้งทองเหลืองนะครับ แป้งทองเนี่ยล้างคราบ เขม่าที่อาจจะต้องจับตาม เกลียวลำกล้องนะครับ
โอ้ล้างแย่ออกงี้เนาะ เมื่อกี้เราเคลือบไปแล้วใช่ไหมครับพี่ตามเมื่อกี้
ครับ เดี๋ยวเราฉีดน้ำมันไว้
เคลือบน้ำมัน
ที่บอกไว้เพื่อให้ละลายตะกั่ว และคราบเขม่า แล้วขัดด้วยแป้งทอง นะครับตามสมควร
อืม โอเค
แล้วก็เราจะคิดว่า แปรงทองได้ทำหน้าที่เต็มที่แล้วนะครับเราจะแปรงพลาสติก แต่ขัดอีกครั้งหนึ่งครับ
นี่เป็นแปรงพลาสติกนะครับไม่เหมือนกันนะครับกับเมื่อกี้รูปร่างอาจจะเหมือนกันอยู่
อืม แล้วเราก็จะ ขัด ล้างน้ำมันออกด้วย ผ้านะครับ ซึ่งแต่ก่อนก็เป็นสีขาวแต่ว่า ใช้งานมานานยังไม่ได้ชำระก็
แล้วเช็ดด้วยอาจารย์ด้วยผ้าขาวเนาะ
ครับ
ตอนนี้เปลี่ยนสีไปบ้างครับเพราะว่าเขาโอ้ผ่านปืนไม่รู้มากี่กระบอกแล้วครับเนี่ยผ้า
ถึงไปบ้าง แต่ก็ควรจะซักให้มันสะอาด บ้าง
ตอนนี้เรากำลังล้างลำกล้องอยู่เนาะ
ครับ ถ้าไม่มีกระดาษขาวเราก็สามารถใช้เล็บเราก็ได้นะครับเพื่อสะท้อนแสงดูความใสวาวของ เกลียวลำกล้อง
อืม เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ
ครับ แล้วผมก็จะดึงด้วยเชือกงู
อันนี้เป็นเชือกงูนะครับพิเศษสำหรับทำความสะอาดลำกล้องปืนโดยเฉพาะ
ครับ งูนี่ มันจะมีความฟิตแล้วก็มันก็จะ ดึงเช็ด คราบความสกปรกแล้วก็คราบน้ำมันออกให้เกลี้ยงที่สุด เพราะว่าอย่าให้มีคราบน้ำมันอยู่ในรูลำกล้อง
อืม
เพราะว่าถ้ามันมีน้ำมันอยู่ เวลาลูกกระสุนวิ่งผ่านลำกล้องมันจะเกิดเป็นฟิล์มบางๆขึ้น
อืม
เอ่อแล้วก็อาจจะทำ เป็นสิ่งแปลกปลอมอยู่ในรูลำกล้องและจะ ขณะที่ กระสุนวิ่งผ่านด้วยความเร็วอาจจะทำให้ลำกล้องบวมได้ครับ ถ้าลำกล้องบวมก็คือเสียเลยปืนกระบอกนั้น ไม่มีประสิทธิภาพ ถ้าจะไปซื้อลำกล้องใหม่ก็ขอทำเรื่องยากเหมือนกับซื้อปืนกระบอกหนึ่ง
อืม
ดังนั้นเราล้างให้สะอาดแต่ต้องเช็ดให้แห้งครับ เชือกงูเส้นนี้ใช้ได้กับลำกล้องสามแปดและเก้ามม
อืมครับ
ก็ตามสมควร
เสร็จแล้วนะครับ
เช็ดหน่อย
สำหรับลำกล้อง
ตรงนี้ทางลาด ทางลาดกระสุน ก็เช็ดให้สะอาดครับเพราะแถวนี้ก็จะเกิดคราบเขม่าได้เยอะเนื่องจากว่า เป็นช่วงรังเพลิง ช่วงจุดระเบิดชนวน ก็ให้ลำกล้องใหม่เหมือนไม่เคยยิง เพื่อที่จะ ทำให้ปืนปลอดภัยและกระสุนมีประสิทธิภาพ ตาม ที่เขาออกแบบมา
เก็บอุปกรณ์เข้าที่
ครับ
เสร็จแล้วนะครับสำหรับลำกล้องเนาะส่วนอื่นๆนะครับวิธีการ
แล้วครับ เราก็จะเช็ดทำความสะอาดครับโดยใช้ผ้าครับ
เพื่อความสะอาด อืม
เราจะมาตรวจแล้วก็เช็ดเราจะใช้ผ้า มือผ่าห้องมือผ่าพื้นเดียวเขาต้วงจะจะ
ว่างผุด เอาเลยครับ
เราเช็ดอีกครั้งหนึ่งกัน ไม่ต้องให้มันเยิ้มนะครับเอาแค่น้ำมันเคลือบบางๆก็พอ ไม่ให้มันมันเยิ้ม ตรงนี้ ความจริงมันก็จะมีคราบเขม่าติดอยู่นะ เช็ดก็เห็นผ้า สีน้ำเงินก็กลายเป็นรอยดำด่างได้เลย เพราะว่า นี่เป็นการถอดทำความสะอาดปกตินะครับ ไม่ใช่ถอดคุมพิเศษ ถ้าถอดคุมพิเศษเนี่ยเราก็จะถอดออกมาทุกชิ้นทุกชิ้น ซึ่งต้องใช้ความละเอียดมาก สำหรับปืนผ่านการฝึกซ้อมการยิง ถอดล้างแค่นี้ก็ก็พอแล้วครับ ไม่จำเป็นต้องถอด
มาไกลปะนะ
คุมพิเศษ
โอ้แบตจะเบิด จวดเลยพี่วงแบตแบตเบิด
จะคือว่าตก
ได้อีกนาทีหนึ่ง
ปิดไว้กันได้เขาเอาซ่อนประกอบปิดไว้กันเขาเอาซ่อนเสียบอยู่
ต่อไป
เอ่อเราต้องไอ้ทำสวนทางกับตอนเอ่อถอดนะครับอันไหนเอาออกสุดท้ายก็เอาเข้าก่อนนะครับตามลำดับ เรากระชากสไลด์ดูแล้วก็ยิงได้ทำงานปกติก็ถือว่าเสร็จสิ้นครับผมก็เช็ดทำความสะอาดภายนอกเพิ่มเติมเล็กน้อย ปืนก็พร้อมที่จะ นำไปใช้งานได้ ตามปกติ
ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ เอ่อ